นะจ๊ะเป็นเหตุ จอห์น วิญญูปฏิเสธทุกข้อหาหมิ่นนายกรัฐมนตรีนายจอห์น วิญญู วงศ์สุรวัฒน์พร้อมทนายกฤษดาง นุจจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยหลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหากรณีนายอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับมอบอำนาจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้แจ้งความดำเนินคดีจากการทวิตเตอร์วิพากษ์วิจารณ์และต่อว่ารัฐบาลด้วยถ้อยคำไม่สุภาพนายจอห์น วิญญูยืนยันว่าหลังจากนี้ก็จะทำหน้าที่สื่อมวลชนเหมือนเดิมและต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้ว่าจะถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทแต่ตนเองก็แปลกใจทำไมประชาชนถึงไม่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะคำว่านะจ๊ะและกระแดะที่นายกรัฐมนตรีสื่อสารไปยังประชาชนว่าทำไมถึงเข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยตนเองยอมรับเรื่องการดำเนินคดีจึงได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาโดยจากนี้ก็จะนำพยานหลักฐานมาลบล้างข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวน